อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมและช่องกูรูดิ King Surname อีกครั้ง หลังจากห่างหายกันไปหลายวันนะครับ กับการทำคลิปวิดีโอโพสต์ อัพทาง YouTube ก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วครับพอดีผมเอาเวลาไป ทำสติกเกอร์ไลน์จำหน่ายครับ ได้ใช้ Photoshop อีกครั้งหนึ่งครับ ก็เลยนำวิธีการ ใช้ Photoshop พื้นฐาน ที่ นำมาประกอบทำสติกเกอร์ไลน์นี่แหละครับ และสำหรับการทำสติกเกอร์ไลน์ก็จำเป็นต้องมีรูปภาพนะครับการใช้รูปภาพมาประกอบ ในการทำสติกเกอร์ ก็จะต้องมีการตัด แต่งต่อเติมเล็กน้อยผมก็เลยใช้พื้นฐาน Photoshop นำมาร่วมกับการทำสติกเกอร์ไลน์อันนี้ครับก็เลยอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับ การใช้ เครื่องมือ Photoshop อันนี้ครับหนึ่งในเครื่องมือที่ใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลายและก็ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับก็จะเป็น Pen Tool ครับ เป็นรูปปากกาหัวแร้ง ผมก็เลยอยากจะ นำวิธีการ ใช้งาน Pen Tool มาให้ทุกคนได้รับชมกันครับเป็นการใช้งาน Photoshop พื้นฐานสำหรับมือใหม่ ใช้ Photoshop กันนะครับ ตามมาดูเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้เราก็ มี Photoshop ของผมใช้ Photoshop CS6 ครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาผมก็จะเลือก ตัวการ์ตูนเม่นแคระ กิมจิตัวนี้นะครับขึ้นมา เพื่อความสะดวกในการเจาะรูปเราก็จะขยายรูปภาพขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเอาตามที่ถนัดเลย แบบนี้ครับการเจาะพื้นหลังด้วย Pen Tool เราจะต้องสังเกตดีๆนะครับ พื้นฐานของรูปภาพก็จะมี โดยรวมก็จะเป็น เส้นตรงและก็เส้นโค้ง รวมกันจนเป็นรูปภาพประกอบกันนะครับ คลิก เลือกเครื่องมือ Pen Tool ด้านซ้ายมือครับที่เป็นไอคอนปากกาหัวแร้ง จากรูปภาพถ้าเป็นเส้นตรงขอบเส้นตรงนะครับเราก็จะคลิก แค่หนึ่งครั้งแล้วก็ ถัดไปก็จะคลิกอีกหนึ่งครั้ง ก็จะกลายเป็นเส้นตรงแล้วนะครับ แบบนี้ครับ ส่วนจุดไหนที่เป็นเส้นโค้งเราก็จะคลิก หนึ่งจุดครับแล้วก็ถัดไปคลิก อีกหนึ่งจุดแต่ว่าอย่าเพิ่งปล่อยมือนะครับ เราก็จะลาก ให้กลายเป็นเส้นโค้งแบบนี้ครับ แล้วค่อยปล่อยนะครับ สังเกตดีๆก็จะมีอยู่3จุดนะครับ ตรงปลายเส้น ทำไงครับ เราจะต้องตัดขา ไป1จุด โดยใช้ อันนี้ครับ กดที่ ปุ่ม Ultimate นะครับ พร้อมกับคลิกตรงจุดกลาง สังเกตเส้นที่จุดปลายจะหายไปนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจน รอบตัวการ์ตูน หรือรูปภาพที่เรานำมาใช้นะครับ พอเราเจาะ รูปหลังตัวการ์ตูนหรือรูปภาพเสร็จแล้ว เราก็ คลิกขวาครับที่ตรงกลางรูปภาพ เลือก Make Selection ครับ กดโอเค สังเกตตรงเมนูด้านขวามือนะครับแถบ Layer จะมีรูปไอคอนเป็นกุญแจล็อกอยู่นะครับ เราก็จะต้องคลิกออกไปก่อน จากนั้นก็จะมาเลือกที่ Select ด้านบนนะครับ แล้วก็เลือก Invert ครับ ก็จะเป็น ขอบเส้นประแบบนี้ครับ กด Delete ได้เลยครับที่คอมพิวเตอร์ ก็จะ สำเร็จเรียบร้อยครับ ก็จะได้ รูปภาพที่เจาะพื้นหลังแบบนี้ ครับผม ตอนนี้เราได้รูปภาพที่เจาะพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ก็จะมีบางจุดที่ยัง เป็นเงาเราต้องการเจาะเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย ก็จะทำตามนี้ครับ ใช้ Pen Tool คลิกไป ตามขั้นตอนเดิมนะครับแล้วก็จะเกิดเส้นประ ตามนี้ครับ จากนั้นให้เราคลิกขวาตรงกลางภาพที่เลือกไว้อีกครั้งหนึ่ง กดโอเค แต่ครั้งนี้ ไม่ต้องไปที่ select แล้วก็ไม่ต้องไปกด invert นะครับ ให้เรากด delete ได้เลย ก็จะกลายเป็นช่องว่างแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะได้รูปภาพที่เสร็จสมบูรณ์ สวยงาม ตามใจชอบครับแบบนี้ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ การแนะนำวิธีใช้เครื่องมือ Pen Tool กันในวันนี้ ผู้ที่เริ่มหัดใช้ Photoshop หรือลืมๆกันไปก็มาเปิดคลิปนี้ดู ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์ไลน์ที่ผม ใช้เครื่องมือ Photoshop Pen Tool นี่สร้างเสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วางจำหน่าย แล้วเช่นกัน ถ้าใครสนใจก็ อุดหนุน กันได้นะครับติดต่อทักทายมาครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.